คนละครึ่ง plus เปิดใช้สิทธิ์วันแรก 29 ตุลาคม 68 แนะเติมเงินเข้า G-Wallet ล่วงหน้า วันที่ 28 ตุลาคม 2568 นายวินิตวิเศษสุวรรณภูมิ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าการลงทะเบียนและการเตรียมความพร้อมในการใช้จ่ายของประชาชน และความคืบหน้าการลงทะเบียนร้านค้าในโครงการคนละครึ่ง plus โครงการ ดังนี้ ในการเตรียมความพร้อมในการใช้จ่ายของประชาชนโครงการได้เปิดรับลงทะเบียนประชาชน ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม 2568 เป็นต้นมา โดยมีผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการครบจำนวน 20 ล้านรายแล้ว เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2568 ทั้งนี้ประชาชน ผู้ได้รับสิทธิ์จะสามารถใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม 2568 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 เวลา 6 ถึง 23 นาฬิกา ผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตัง ซึ่งจะได้รับวงเงินสนับสนุนค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าและบริการที่กำหนดในอัตราร้อยละ 50 ทั้งนี้ไม่เกิน 200 บาทต่อคนต่อวันแต่ไม่เกินจำนวนวงเงินสิทธิที่กำหนด โดยประชาชนผู้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเฉพาะแบบภงด 90 ภงด 91 หรือภงด 95 ในปีภาษี 2567 จะได้รับวงเงินสิทธิ์ไม่เกิน 2,400 บาทต่อคนและประชาชนทั่วไป จะได้รับวงเงินสิทธิ์ไม่เกิน 2,000 บาทต่อคนตลอดระยะเวลาใช้จ่ายของโครงการ สำหรับการเริ่มใช้จ่ายตามโครงการธนาคารกรุงไทยจำกัด มหาชน ธนาคารกรุงไทยได้มีการเตรียมความพร้อมของระบบเพื่อรองรับการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตังของประชาชนไว้แล้ว อย่างไรก็ดีเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงความแออัดในการใช้งานแอปพลิเคชัน เป๋าตังของประชาชนในวันแรกที่อาจเข้าใช้งานเป็นจำนวนมาก พร้อมกับประชาชนสามารถสมัครใช้งานบริการ G-Wallet กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของภาครัฐที่อยู่ในแอปพลิเคชัน เป๋าตังและเตรียมเติมเงินเข้า G-Wallet ไว้ล่วงหน้าก่อนวันเริ่มใช้จ่ายเพื่อใช้สำหรับสแกนใช้จ่ายในโครงการหรือทยอยเติมเงินในช่วงเวลาต่างๆได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งนี้ผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องใช้สิทธิ์โครงการโดยซื้อสินค้าหรือบริการในโครงการครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตัง ภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งหากพ้นระยะเวลาดังกล่าวจะถือว่าไม่ประสงค์เข้าร่วมโครงการและถูกตัดสิทธิ์ในโครงการ นอกจากนี้ประชาชนยังสามารถซื้ออาหารหรือเครื่องดื่มจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการผ่านผู้ให้บริการระบบขนส่งอาหาร Food Delivery Platform ที่ได้รับอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตัง โดยสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไป เวลา 6 ถึง 21 นาฬิกา ซึ่งมีผู้ให้บริการ Food Delivery Platform เข้าร่วมโครงการจำนวน 4 รายได้แก่ 1. บริษัท Grab Taxi ประเทศไทย จำกัด Grab 2. บริษัท LINE MAN ประเทศไทย จำกัด LINE MAN 3. บริษัท Shopee ประเทศไทย จำกัด Shopee Food 4. บริษัท Purple Venture จำกัด Robinhood สำหรับความคืบหน้าของการลงทะเบียนร้านค้าในโครงการจากข้อมูลสะสมณวันอังคาร ที่ 28 ตุลาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกามีร้านค้าที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ดังนี้ 1. ร้านค้าที่ลงทะเบียนสำเร็จแล้ว 523,603 รายร้านค้ารายเดิม 94,669 รายร้านค้ารายใหม่ 428,934 ราย 2 ร้านค้าที่อยู่ระหว่างขั้นตอนการสมัคร 101,741 รายรอให้ร้านค้าเข้ามากดยอมรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขโครงการ 97,300 รายรอดำเนินการตรวจสอบ 4,441 ราย ทั้งนี้ผู้ประกอบการร้านค้าที่สนใจและมีคุณสมบัติเป็นไปตามเงื่อนไขที่โครงการกำหนดสามารถทยอยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากโครงการจะเปิดให้ร้านค้าเริ่มรับชำระเงินจากประชาชนผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินได้ในวันที่ 29 ตุลาคม 2568 และร้านค้ายังสามารถลงทะเบียนได้จนกว่ากระทรวงการคลังจะปิดรับสมัครร้านค้าในวันที่ 19 ธันวาคม 2568 โครงการได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก โดยมีผู้ลงทะเบียนได้รับสิทธิ์จนครบ 20 ล้านสิทธิ์อย่างรวดเร็วอีก ทั้งโครงการได้มีการปรับเพิ่มวงเงินสิทธิ์ที่รัฐสมทบต่อวันเป็นไม่เกิน 200 บาทต่อคนต่อวัน เดิม 150 บาทต่อคนต่อวัน ซึ่งร้านค้าจะได้ประโยชน์จากการร่วมโครงการในการนี้โฆษกกระทรวงการคลังจึงขอเชิญชวนร้านค้าสมัครเข้าร่วมโครงการ นอกจากนี้สำหรับร้านค้าที่สมัครเข้าร่วมโครงการแล้ว ขอให้ตรวจสอบการยินยอมรับทราบและยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข ในแอปพลิเคชันถุงเงิน ด้วยเพื่อให้การลงทะเบียนร้านค้าสำเร็จทั้งนี้กระทรวงการคลังขอยืนยันว่าจะไม่มีการส่งข้อมูลยอดขายให้กรมสรรพากรแต่อย่างใด